สบายดีพี่น้องบนสกูลสกุนมันนี่ก็มาพอกันกับสองโเพิยันซานลมันนี่ได้ซุปน้ำไหมพี่น้องแ้วกาหนังไก่หนังไก่กรอบพี่น้องกรอบๆใหม่ๆเลยผักกินกับเขากับมีผักหอมเปรผักหอมปอมพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งแ้วก็ผักหอมมามาพี่น้องมาเจ็บๆน้ำกันมาบวบลายใหญ่หางลงมือโดนนะจวดหลดพี่น้องเลยสี่มันก็ต้องคำเลยไปจ้ะนะ สุดยอดพี่น้องเว้แซ่บปักดีป่ะนังไก่กรอบพี่กรอบบ่โอ้ยนังไก,ก่สุดยอดด้วยป่อืมกรอบไปดีแ้บพี่น้องอืม จย่ดดิปหอกเลยเยสสี <motiv ators> <m im ii> <man> <fit in> <country> ่าเตาบุ <h ati> okay. ้ยพิกดิบกัดดื่มสือฮะน้่แขใส่ก็ฟังหอมน้สีซุนดีโอเคอืม ห,ห,หนังไก่กรอบดีไหมหอืข้าวทอดกรอบดีตับุกูแก้มสุปน้ำไม่ว้าว wow. คุยนังไก่เอ้มันเป็นคุยนังไก่คุยกับซุปน้อไมเอานนังไก่มาคุยกับซุปน้อไม่มกอรอบเลยใจเดียว ยุ่งกับรายเพราะว่ามันก็เริ่มคำนดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหามุ่งเคงเืงนะยุ่งก็เริ่มออกมาแล้วล้างบ้านนุ่งมันก็ร้ายเนี่ยมันอยู่ไก่ของทั้งยุ่งทั้งแมงวัน ประหอมเปก้ยงงามเลยทีเดีย นาะโอกินอย่างเดียวเนาะบ่ชคอยปากบ่ชคอยเว้า <laughs> con bảo bỏ khỏi kênh này, phải nọng, ui. Hắc xoài. กรอบรยใจโอ้ยเป,เป็นยุดเป็นย่วงอยู่ซุบน้ำอ้ก็ได้มันบกขาดเป็นย้อยอยู่ หอมปลอมหอมงามเลยแถมต้นเหาไปช่วยเลย กันมีแบบพริกดิบกัดนั่นอย่างคพี่เสียบคนนี่อื้มยุ่งทำคำมากนุ่มก็ไร โอ้พี่น้องโอ้พระเจ้ายอดมันยอดมาก ใจง่ายนี่เฮงหอม,อมเลยพี่หนอกเลยน้องใหม่โ <Okay. S 2> อเคเขาจะว่าอันนี้บริษสไซส์ว่าใจง่านานั่นนึกเหรอเฮงหอมโอเค ขอบ้ยใจนี้โอ้หนูไอดีเรยนย่นงนงกัน รสมคำนั้นหนึ่งก็ออมถนัดรสยงุ่งวายอยู่รังบ้านมันก็หกแน่เนาะ ร่วงไร้แห้งพี่น้องเอ้ยบุบวัดเดือดอยู่หน่อยหนึ่งนางต่อเบาไว้เด้อเนี่ยร่วงไร้อยู่นี่เรียบร้อยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เท่ากับสีขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้นั่นเลยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี